อ่าฮะ เช้าวันนี้ เรามาดูกันนะคะ อ่าฮะ โอเค พอดีดิฉันก็เพาะเพาะต้น บัว บัวญี่ปุ่นบัวจิ๋วนะคะ เห็นแล้วก็เห็นลักษณะภาวะการเจริญเจริญเติบโตและภาวะเจริญพันธุ์ตอนแรกก็เป็นเมล็ดธรรมดา มันเหมือนลักษณะการเจริญเติบโตของ พันธุกรรม พันธุกรรมใน ใน การเป็นสิ่งมีชีวิตและชีวิตเนี่ยค่ะอยากจะอธิบายหรืออยากจะเล่าให้ฟังแสดงความคิดเห็นด้วยอะไรเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะตอนแรกก็จะเป็นแค่เมล็ดสีดำๆต่อมาก็จะ งอกออกมาเป็นต้นเป็นลำต้นเนี่ยค่ะ เป็นลำต้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีรากงอกออกมาด้วย เห็นไหมคะ ลำต้นออกมาใบออกมาพอคายใบออกมาแล้วเนี่ย คุณเห็นไหมว่า มันจะสามารถงอกรากออกมาด้วย รากที่งอกออกมาเนี่ยก็สามารถแตกออกมาเป็นรากอีกต่างหากแล้วก็จะออกมาเป็นใบบัวนะคะ สังเกตไหมคะว่าลักษณะการถ่ายทอด พันธุกรรมของของบัวเนี่ยมันอธิบายการเกิดของธรรมชาติของจักรวาลได้ดีมากเลย พอพองอกออกรากแล้วก็จะออก ออกลำ แล้วก็จะเกิดลวดลายที่บัว ใต้บัวนี่เหมือนจักรวาลเราไหมคะ เหมือนเหมือนลำตรงนี้มันเกิดขึ้นมาจากหลุมดำ แล้วแตกงอกออกเป็นเป็นเป็นรากรากก็เหมือนเยื่อใยต่างๆค่ะ ลำเหล่านี้ที่ที่ที่เจริญเติบโตมาจาก เมล็ดเนี่ยหรือหลุมดำเนี่ย ก็จะมีลำ คล้ายๆกับ สะดือนะคะเวลาเด็กทารกคลอดจะมีสะดือออกมาด้วย เนี่ยค่ะพอถึงใบเนี่ย ก็จะ เกิดลักษณะ การขยาย ขยายขนาดของใบก็จะเกิดลักษณะเงา ลักษณะความลึกตื้นของลวดลายในใบเนี่ยค่ะ เหมือนจักรวาลนะคะรูปร่างจักรวาลของเรา เนี่ยด้านนี้ก็จะเป็น จักรวาลล้ำลึกนะคะที่เราสามารถอาศัยอยู่ได้ ตำแหน่งนี้น่าจะเป็นตำแหน่งของดวงอาทิตย์นะตรงกลางเนี่ย เป็นระบบสุริยะจักรวาล ด้านหลังนี่ก็จะมองเห็นนะคะเวลาเราออกไปไกลๆอย่างนาซาก็ถ่ายรูปให้ดูจะเหมือน จักรวาลของเรานะคะตรงนี้ตรงกลางนี่จะเป็น ด้านหลังของของจักรวาลเนี่ย ถ้าตรงนี้หลุดไปแห้งไปตรงนี้คือจักรวาลที่ล่องลอยในอวกาศเห็นไหมคะ สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนมากๆเลย อันนี้ก็จะเกิดเป็นจักรจักรวาลใหม่ ในระบบกาแล็กซี่ค่ะ เห็นไหมคะลักษณะการค่อยๆ ค่อยๆเกิดปฏิมากร ภายในปฏิปฏิกิริยาของของฟิวชั่นที่ธรรมชาติมีระหว่างกันเนี่ย เกิดเป็นลำ คล้ายๆกับลำแสงหรือ การโชติช่วงของสสารต่างๆที่มันรวมตัวกันเป็น รูปแบบของการ พุ่งไปสู่ เห็นไหมคะเกิดเป็นลำอย่างเงี้ยค่ะความหนาแน่นของมันนี่สามารถเกิดประจุจนกระทั่ง แตกขยายเป็นจักรวาลเนี่ย เห็นไหมคะ มันอธิบายได้ทุกเรื่องนะคะเรื่องจักรวาลเนี่ย เป็นระบบเป็น system ที่เลียนแบบกันแม้แต่ลักษณะของการเกิดจุลินทรีย์ ทุกๆชนิดของชีวิตทุกๆชีวิตนะมีการเกิดในรูปแบบ รูปแบบเหมือนกัน ต่างกันแค่ลักษณะสายพันธุ์หรือพันธุกรรมแค่นั้นเอง ต้องอาศัยน้ำนะคะบัวนี่ถึงจะงาม น้ำนี่ รากอะไรพวกนี้ถ้าเป็นจักรวาลนี่ เปรียบประดังอะไรก็ไม่รู้น้ำเนี่ย อวกาศแล้วค่ะ ความหนาแน่นมากกว่าน่าจะเป็นความหนาแน่น ความหนาแน่นของของอวกาศนะคะ เป็นมวลสสาร แล้วมันต้องคลายใบออกมาอย่างนี้ แล้วเกิดระบบสุริยะจักรวาลอย่างนี้ มันถึงจะสามารถกำเนิดสิ่งมีชีวิตได้นะคะ มันถึงจะเกิดชีวิตได้นะคะชีวิตก็เลียนแบบ เลียนแบบมาจากระบบสุริยะนี่แหละค่ะ น่าสนใจนะคะ การอธิบายลักษณะการกำเนิดของจักรวาลในรูปแบบของพืชนะคะ